แล้วสีขาวนี่เขาคงกั้นไม่ให้เข้า เออ
ทำยังไงก็แล้วแต่เขานะไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอโทษโอ้ตายแล้วตายแล้ว จะเหมาเขาจะเนี่ย 80ขอให้หมดขอให้หมดโชคดีโชคด
หนูถืออยู่ ขอบคุณค่ะ
ี เหมาลอตเตอรี่เขาใช่แล้ว นี่ต้องเหมาไอ้นี่เอาไปใส่พอเปล่าพอเปล่างวดนี้พอใส่เปล่าเนี่ย ไม่มีมี30 ล้านเอาไม่มี มีแค่12 ล้าน12 ล้านก็พอใส่นะ30 ล้านไม่มีเพราะไม่ได้ซื้อ5 ใบ มีเต็มที่ก็ ว่าจะซื้ออะไรก็ลืมจะจดมาก็ลืมนะ อะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยมาวันหลังเพราะว่ามาดูเรื่องน้ำแล้วเบาใจได้ค่ะ ว่าจะถ่ายให้ดูน้ำก็ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูน้ำเนาะ แต่ดูน้ำในคลองนี่แห้งกว่าค่ะแห้งกว่าตรงนั้น แห้งกว่าตรงที่ตลาดอะค่ะที่ถ่ายให้ดูที่ตลาดเนาะเพราะที่ตลาดเขา เป็นที่บำบัดน้ำเสียด้วยไง นี่จะมาซื้อยา ร้านยาหนึ่งนะ โอ้ยเหลือน้อยแล้วร้านนี้
เหมาไหม
เออ เออ เออ
สูงสูง แบบนี้แหละ ไม่อยากบอกแต่เขาก็ได้นะ
เออ
ไปไหนที่สูงสูงอ่ะ
เออ เออ เหลือน้อยหน้าเหมานะ
เราไม่กล้าเอาไว้เรา
เออ <laughs>
ค่อยเอาไปนะ
โอ้
ไม่รวยแล้วนะ
คนไปซื้อมาเยอะแล้วจะดูเลขที่ว่าอยากได้ ไม่อยากได้ก็ไม่มีนะ
เนี่ยก้นแผงเนี่ยมีรางวัล
เออ
เผื่อได้โชค
งวดนี้มีเงินน้อยไงเพราะว่า มันจำกัดมากเลยกลัวน้ำท่วมแต่เมื่อกี้ไปดูไอ้น้ำในคลองนี้แล้วมันแห้งอยู่นะ
ไม่ท่วมหรอก
มันยัง โอ้หมาเยอะห่วงไง เราหมอถ้า
ที่คนเนี่ย
ไม่มีที่ให้อยู่ ไม่มี ตัวคนเดียวไม่เท่าไหร่เนาะหมามันเยอะ สงสารหมา <laughs> ก็ยังมีคนตามกันเนาะ ร้านยาหนึ่งค่ะ ร้านยาหนึ่ง เดี๋ยวขอลากันตรงนี้ดีกว่านะคะ คงไม่ได้ไปด้วยกันนะเนาะเพราะว่ามัน ไม่ได้ไปด้วยกันเนาะเพราะว่ามันแดดไอ้นี่แล้วแดดแรงแล้วค่ะ แล้วไอ้นี่มันจำกัดแล้วค่ะ เพราะว่าสมรรถภาพมือถือเราจำกัดแล้วเนาะ ก็ สมรรถภาพเราจำกัดแล้ว ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะขอให้โชคดีทุกท่านค่ะ นะ โชคดีทุกท่านเลยนะเนี่ยดูบรรยากาศนะคะ นี่มันชั่วโมงกับ20 นาทีแล้วด้วยอ่ะ นี่ค่ะ นะ เนี่ยว้าย 15.37 น.แล้วนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ขอโชคดีทุกท่านนะคะ ลาบรรยากาศกับการเดินทางนะ เดินทางอยู่หน้าตลาด สะพานใหม่อะค่ะตลาดยิ่งเจริญใต้สถานี รถไฟฟ้าค่ะ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะ เพราะว่า คงจะไปด้วยกันไม่ได้แล้วเนาะเพราะว่าแดดมันร้อนจัดอะค่ะ เดี๋ยวซื้อยาก่อนค่ะ เข้าไปร้านขายยาเพราะเราซื้อนี่ประจำเพราะว่าเขาจะขายถูกอะค่ะ ในย่านนี้เนาะ ทางร้านนู้นก็เคยซื้อแล้ว เราซื้อเราก็เปรียบเทียบราคาค่ะว่า ราคาเท่าไหร่เนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ใครช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกริ่งติดตามก็ขอให้ โชคดีทุกท่านค่ะขอบคุณทุกท่านสวัสดีสบายดี ขอให้โชคดีค่ะ